สนับสนุนโดย True d t a c 5G ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
40 ปีคาราบาวแถลงข่าวความพร้อมก่อนคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่
หล่อใจบุญหนุ่มเตตะวันทุ่มเงินทำบุญวันเกิดเกือบล้าน
โตโน่ ภาคินจัดให้กับภารกิจเก็บรักที่สุพรรณบุรี
ศาลอังกฤษให้เจ้าชายแฮร์รี่เดินหน้าเอาผิดแท็บลอยด์ดังฐานดักฟัง
แฟนๆรุมรักเจ้าลู่ซือยอดไลค์บน IG ทะลุล้านทุบสถิติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันหยุดยาวนะคะอยู่กับยิงแล้วก็โตนนะคะ
ครับ
ถึงแม้จะเป็นวันหยุดเราก็ยังมารายงานข่าวเหมือนเช่นเดิมค่ะติดตามพวกเราผ่าน True Visions Now ในแอปพลิเคชัน True ID กันได้รวมถึงช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Line Facebook TikTok Twitter ยังไงก็แล้วแต่ทุกช่องทางถ้าคุณไม่อยากจะพลาดทุกความเคลื่อนไหวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันครับ
ค่ะ วันนี้ถนนที่ออกนอกกรุงเทพเนี่ยรถติดมากๆในกรุงเทพจะติดเอาตามหน้าห้าง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติที่อื่นๆโอ้โล่งสบายมาก
ในความหยุดยาวก็มีหลายคนที่ไม่ชอบวันหยุดยาวที่เพิ่มมาเหมือนกัน
ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ
ในส่วนของข้าราชการบางคนบอกไปติดต่อขอทำพาสปอร์ตติดต่อขอนั่นขอนี่เสร็จปุ๊บสรุปทุกอย่างก็คือต้องยกเลิกไป
อ๋อฮะ อ๋อใช่มันก็ต้องแบบ ใช่ไหมโอ้โดยเฉพาะพ่อแม่ลูกหยุดตั้ง 6 วัน
ครับ <laughs> ปวดหัวนะตอนนี้
กระเตงลูกมาทำงานด้วยเนี่ย
ทีมงานเราปวดหัวแล้ว
โอ้นั่นน่ะสิเอาหน่ายังไงก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ได้หยุดเนาะวันนี้มาเริ่มต้นกับคุณดาว
ครับ ครับ
มยุรีดีกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบโดนแซะบ่อยจริงๆเรื่องหน้าตั้งแต่ก่อนทำศัลยกรรมตั้งแต่ทำครั้งแรกๆจนมาทำจนล่าสุดนี้โดนหาว่าเหมือนตุ๊กตายางค่ะ
ครับ
สุดทนนักร้องสาวดาว มยุรีฟาดกลาง Instagram ส่วนตัวค่ะไล่ให้กลับไปดูหนังหน้าตัวเองหลังเจอชาวเน็ตปากแจ๋วแซะไม่เลิกบอกว่ามองแล้วทำไมเหมือนตุ๊กตายางเลยอ่ะซึ่งเจ้าตัวก็ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์แบบจุกๆว่าก็ต้องไปถามคุณหมอนะคะตุ๊กตายางแล้วไงดิฉันชอบและพอใจในหนังหน้านี้ค่ะตุ๊กตายางไม่สวยตรงไหนถ้าไม่สวยไม่งั้นคนคงไม่สร้างตุ๊กตายางมาแทนมนุษย์หรอกค่ะแฮชแท็กย้อนกลับไปดูหนังหน้าคุณด้วยนะคะว่าสวยแค่ไหน เรียกว่าเป็นการตอบคอมเมนต์ที่มีอารมณ์เดือดไม่น้อยเพราะที่ผ่านมาดาว มยุรีเจอมรสุมกระแสบูลลี่เรื่องหน้าว่าเหมือนผีมาตลอดจนในที่สุดตัดสินใจทำศัลยกรรมอีกครั้งจนได้หน้าใหม่ที่เจ้าตัวพอใจแต่ก็กลับถูกมองว่าคล้ายกับตุ๊กตายางเหมือนโดนมองเป็นตัวตลกเจ้าตัวถึงกับหัวเสียและตอบคอมเมนต์กลับไปแบบไม่แคร์สื่อเลยทีเดียว เขาสะดวกแบบนี้เขาชอบแบบนี้โอ้ก็เรื่องของเขาไหมอืม
ครับ ก็จริงนะ แต่ต้องย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี่ยคือสวยจริงๆนะ แต่มาพลาดตอนที่แบบไปศัลยกรรมนะครับกับหมอกระเป๋า
อื ม อ๋อ
ตอนนั้นนะพี่ดาวก็ออกมาเล่าเลยคือไม่มีความรู้
อืม
แล้วพอไปฉีดเสร็จปุ๊บมันเป็นสารเติมเต็มที่มันไม่ใช่ฟิลเลอร์ แต่มันเป็นเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบ
อ๋อ เหมือนซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับมันเป็นของหนักแล้วหลังจากนั้นพอมันอยู่ในร่างกายนานแล้วร่างกายมันต่อต้านไงพี่
อ๋อ อืม
มันก็เลยทั้งไหลทั้งอะไรบ้างแกก็เจอกับวิกฤตเนี่ยพอสมควรนะ
ไม่ต้องอะไรหรอกบางทีการร้อยไหมอ่ะ
ครับ
หยิกเคยทำรายการกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าพังผืดบางทีมันยึดมันให้ทำให้หน้าผิดรูปได้นะ
ครับ เนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเช็คดีๆก่อนแล้วกัน
อืม ใช่
อาจจะยอมจ่ายให้มันแพงขึ้นอีกนิดนึงแล้วได้มาตรฐานดีกว่า
อืม และอีกอย่างหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าร่างกายเราต่อต้านอะไรรับอะไรไม่ถูกกับอะไรอะไรแบบนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับจากเรื่องราวของพี่ดาว
อืม
มยุรีครับไปต่อกันกับหนุ่มพิชญ์ กาไชยกันบ้างดีกว่าหนุ่มคนนี้นอกจากจะชอบขายห่อหมกสาวๆชอบไปส่องแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาออก
สาวๆหรือใคร
หลายๆคนเนี่ยชอบไปส่องเหลือเกินพูดเป็นประเด็นเลยทีเดียวสำหรับห่อหมกของพี่พิชญ์
<laughs> ค่ะ
กาไชยล่าสุดตอนนี้เจ้าตัวออกมาแจ้งแล้วนะครับบอกว่าสถานะตอนนี้เนี่ยผมโสดนะครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ครับชาวเน็ตได้จับตาในความสัมพันธ์ของคู่นี้นะครับนั่นก็คือมารีเบอร์เนอร์กับหนุ่มพิชญ์ กาไชยครับล่าสุดมารีเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับแล้วว่าได้จบความสัมพันธ์กับอดีตแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดทางด้านของหนุ่มพีทเองครับได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการกินแก้มเหล้านะครับซึ่งก็มีคำถามจากพิธีกรว่าสถานะตอนนี้นี่คืออะไรตอนนี้มีแฟนไหมหนุ่มพีทก็ตอบทันทีเลยนะครับบอกว่าไม่มีไงตอนนี้พีทยังโสดสนิทประมาณ1ปีกว่าแล้วกินเหล้ากันฉ่ำมากอย่างที่บอกว่าพีทเองเป็นผู้ชายที่อยู่ในหมวดหมู่ของคนที่สมบูรณ์แบบเล่นดนตรีทำอาหารรวยสร้างบ้านได้นะครับชอบติดตืดก็คือตัวเงินตัวทองไปนิดหน่อยนั่นเองก็ได้นะตอนนี้มีคนใหม่หรือยังพีทก็ตอบว่าไม่มีเลยสาบานเลยพี่ผมยังไม่มีนี่คือที่ได้มาเป็นคำยืนยันจากปากของพิชญ์ กาไชยถึงสถานะหัวใจที่ย้ำชัดเลยครับว่าโสดและยังไม่มีคนคุยครับ
แม้กระทั่งคุณพลอยหอวังยังเคยออกมาพูดเลยอดีตแฟนเก่าก็บอกว่าพิชเป็นเพื่อนที่ดีนะแต่เป็นแฟนที่แบบจุดจุดจุดอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ครับ ครับ <laughs> เนาะคนเราเอาจริงๆนะบางทีสถานการณ์ความสัมพันธ์เราอาจจะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้แต่พอเป็นแฟนน่ะมันมีอะไรที่เซนซิทีฟมากกว่านั้น
อ่าฮะ ใช่ไหม
จากเดิมที่เป็นพี่สาวที่แสนดีพี่ชายที่แสนดีอาจจะกลายเป็น
อ่า
ตัวเงินตัวทองที่ไม่ได้เรื่องก็ได้
เพราะว่าพอมันเป็นแฟนปุ๊บมันมากกว่าเรื่องของมิตรภาพมันมีเรื่องแบบอะไรอื่นๆอีกมากมายไง
ครับ นั่นนะสิเนาะ
ใช่ไหม
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องมีคนที่แบบเข้ากันแล้วก็เคมีลงตัวแล้วก็รับได้อะไรประมาณนี้
ถูกต้อง ครับ
เนาะมากันที่คุณโตโน่ดีกว่าค่ะโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้นี่เดินสายทำภารกิจดีๆช่วยเหลือโลกของเราอยู่เสมอเลยนะคะล่าสุดกับโครงการเก็บรักไปกันที่สุพรรณบุรีมีเตะบอลกระชับมิตรกับน้องๆด้วยค่ะ
ครับ
กิจกรรมเก็บรักวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 ที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีโตโน่ ภาคินและพี่ๆทีมเก็บรักมาร่วมแลกเปลี่ยนเรื่องสิ่งแวดล้อมกับน้องๆ พาน้องๆช่วยกันเก็บขยะบริเวณรอบโรงเรียนและนำมาสอนเรื่องการแยกขยะตบท้ายกิจกรรมที่การแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทีมแข้งข้าวเหนียวยูไนเต็ดและทีมนักฟุตบอลโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี
อืม
ทุกโครงการของเขาก็เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือโลกช่วยแบบว่าเหลือสังคมอะไรแบบนี้
ครับ อืม ครับ ล่าสุดถ้าจำไม่ผิดช่วงที่โปรโมทเดินสายขุนพันธ์ภาคล่าสุดนะครับพี่
อือหือ
ผมยังจำได้เลยเดินทางไปต่างจังหวัดคือต้องไปนอนกันก่อนคืนหนึ่ง
อืม
กำลังกินข้าวกันอยู่อย่างอร่อยอร่อยเลยนะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพี่โตโน่ก็พูดขึ้นมาบอกว่า ผมอยากจะไปทำอะไรเพื่อโลกใบนี้ผม ขอแยกไปก่อนแล้วกันทุกคนผมขอไปเก็บขยะก่อน
โอ
แล้วประเด็นคือผู้จัดการกำลังกินข้าวผู้จัดการกำลังกินข้าวแล้วแบบโตโน่ไปฉันก็ต้องไปแล้วก็ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเลยพี่แล้วเก็บจริงจังมาก
้ ทุกคนกำลังกินข้าว เออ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  เก็บแบบจริงๆเลย
ถือถุงน้ำเก็บแล้วทางมันเปลี่ยวอ่ะแล้วทีมงานก็บอกโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเรารีบๆกินแล้วก็รีบๆไป
อืม โอ้โห เออ เออโถ
คือเขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆพอบางคนไม่เข้าใจก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
นึกว่าสร้างภาพหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
สร้างภาพ act art หรือเปล่าจึงถ้าเราเข้าใจว่านี่คือ
อืม
character ของเขาอ่ะเราจะเข้าใจว่าจิตใจเขาดีจริงๆนะ
อือหือ เป็นคนอย่างนี้จริงๆ
เขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆการันตีจากการได้ร่วมงานนะครับไปต่อกันกับหนุ่มนนท์
ค่ะ <laughs>
ธนนท์กันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนี่นะครับต้นสังกัดเนี่ยออกมาชี้แจงบอกว่าต้องมีการประกาศในการเลื่อนงานด่วนออกไปเพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้เส้นเสียงอักเสบครับ
อ๋อ ฮะ เกิดจากอะไรต้องติดตามค่ะ
ทำเอาแฟนๆตกใจแล้วก็เป็นห่วงกันยกใหญ่นะครับจนกลายเป็นเทรนด์ใน Twitter เมื่อหนุ่มนนท์ ธนนท์ครับได้มีการโพสต์ข้อความใน Twitter นะครับในพื้นที่ที่มีแต่คนบรรลุนิติภาวะเท่านั้นที่เข้าไปได้ กับเจอการกระทำมากมายที่ดูไร้วุฒิภาวะ #ไม่สูบบุหรี่เมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับและล่าสุดทางต้นสังกัดของนักร้องหนุ่มนะครับก็ออกมาประกาศว่าหนุ่มนนท์ ธนนท์เองเนี่ยมีปัญหาทางด้านของเส้นเสียงครับจากกรณีที่มีคนเข้าไปสูบบุหรี่ในพื้นที่การแสดงแพทย์จึงได้มีคำแนะนำว่าควรที่จะต้องมีการงดใช้เสียงแล้วก็ขอโทษทางผู้จัดและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ต้องมีการเลื่อนงานออกไปกระทันหันโดยมีข้อความว่าประกาศแจ้งเลื่อนงานการแสดงของศิลปินนนท์ ธนนท์เนื่องด้วยศิลปินนนท์ ธนนท์มีปัญหาด้านสุขภาพเส้นเสียงจากกลุ่มคนที่ฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในพื้นที่แสดงซึ่งเป็นพื้นที่ปิดจากคำแนะนำของแพทย์ให้พักการใช้เสียงเป็นระยะเวลา 3-5 วันจึงไม่สามารถที่จะเข้าร่วมงานการแสดงได้ในวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ทางศิลปินและทีมงานของค่าย Love Is Entertainment จึงขออภัยต่อผู้จัดงานดังกล่าวและทีมงานผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ครับ เดี๋ยวนี้ไม่สูบบุหรี่ก็จริงแต่สูบบุหรี่ไฟฟ้า
อือหือ อ่าใช่ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าบางคนอาจจะคิดว่าเออมันไม่มีควันมันเป็นไรหรอกควันมันไม่เหม็นแต่จริงๆแล้วเหม็นค่ะ
ครับ อืม ครับ เหม็นนะบางคนยิ่งไม่ชอบอ่ะ
คนที่ไม่สูบอ่ะ แล้วพี่อ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันเหม็นนะแต่รู้สึกว่ามันคอแห้ง
ครับ อ่า
มันฝืดเลยแบบแค่เดินผ่านนะจริงๆความชื้นมันแบบมันทำปฏิกิริยา
ครับ เนาะ เอาจริงๆพี่ผมว่าควันบุหรี่ทั่วๆไปยังไม่เยอะหรือว่ามากเท่ากับควันบุหรี่ไฟฟ้าพี่เห็นไหม
อือหือแล้วแต่อัน
เดี๋ยวนี้ทุกคนน่ะคือแบบควักขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
จริง
แล้วแบบโอ้โหแล้วพี่คิดดูโต๊ะหนึ่งอ่ะมีประมาณสัก5คนเนาะ
ๆอ๋อ อ๋อ
สูบไปแล้วสัก3คนคิดว่าควันมันจะเยอะขนาดไหนแล้วเกือบจะทุกโต๊ะอ่ะ
อืม ไม่แล้วคนที่แพ้อย่างนนท์นะอาจจะมีอาการแพ้เสียงแหบเสียงแห้งร้องไม่ได้โชว์ไม่ได้เอาเซ็งเลยต้องออกมา
ครับ อืม
cancel นะ
ครับ
เนอะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นบุหรี่อะไรนะไม่ดีต่อสุขภาพคุณเองแล้วยังไม่ดีต่อสุขภาพคนอื่นด้วย
ใช่ครับ
เนอะมากันที่เอริค นัมดีกว่านะคะโอ้โหเป็นเรื่องที่น่ายินดีของแฟนๆชาวไทยเพราะว่าเขามาเมืองไทยทั้งทีเนี่ยมีการไปแบบว่าเยี่ยมเยียนพบปะกับเจฟซาเตอร์ด้วย
ครับ
ทำเอาแฟนๆ ฟินกันทั่วหน้าทั้งแม่ไทยและแม่เกาหลี เพราะว่าล่าสุดมีภาพของเอริค นัมศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงและพิธีกรมากความสามารถชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีที่แฟนๆ เคป๊อปคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ล่าสุดหนุ่มคนนี้ลัดฟ้ามาเยือนไทย พร้อมกับมีภาพนะคะ ที่นำเอาผลงานเพลงใหม่มาให้กับเจฟ ซาเตอร์ดาราศิลปินหนุ่มไทยถึงมือเลยละค่ะ โดยเมื่อวานนี้เองหลังจากเดินทางถึงเมืองไทย เอริค นัมก็มีทวีตทักไปหาเจฟ ซาเตอร์ว่าอยู่กรุงเทพหรือเปล่าช่วงนี้ ก่อนที่วันถัดมาจะมีภาพได้เจอกันตัวต่อตัวอย่างที่เห็น นอกจากนี้ก็ยังมีการทวีตขอคำแนะนำจากแฟนๆ เรื่องสถานที่เที่ยวในกรุงเทพ พร้อมทั้งบอกว่าทานอาหารและมีความสุขสุดๆ ไม่เท่านั้นนะคะหลังเดินทางถึงแล้วเห็นแฟนคลับในไทยก็มีโพสต์ต้อนรับเจ้าตัวก็ทวีตแท็กไปถึงบ้านแฟนคลับของตัวเองในไทยเรียกว่าทั่วถึงแล้วก็อัธยาศัยดีจริงๆสำหรับเอริค นัมในวัย 34 ปีเดิมเกิดที่สหรัฐค่ะซึ่งก็มีผลงาน cover เพลงทาง YouTube จนได้รับเชิญมาร่วมแข่งขันรายการ Star Audition Birth of a Great Star 2 หรือ The X Factor ของเกาหลีเมื่อปี 2012 ซึ่งเขาก็ติด 5 คนสุดท้ายถัดจากนั้นก็ได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดค่ายเพลงในเกาหลีใต้และปล่อยผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวมาตั้งแต่นั้น เขาก็คงน่าจะถูกอกถูกใจฝีมือการเขียนเพลงแต่งเพลง
ครับ
produce เพลงของเจฟ
อืม
ซาเตอร์ส่วนตัวแล้วเพราะว่าเจฟทำเพลงเองทุกอย่างจริงๆ
ครับ เก่งจริงนะเด็กคนนี้ผมเคยเจอเอาจริงๆผมว่าปีนี้เป็นปีทองของศิลปินไทยหลายคนเลยนะพี่
อ๋อ ถูก อือหือ
ได้โกอินเตอร์ได้ไปเวทีใหญ่ๆไม่ใช่แค่ในโซนเอเชียเท่านั้นแต่ international เลยทีเดียว
อ่ะ ใช่ อ่ะถูกต้องนะแล้วก็คือเหมือนกับว่าชาวต่างชาติก็ให้ความนับถือแล้วก็เชื่อในฝีมือมากขึ้นเนาะก็หวังว่าจะได้เห็นผลงานของทั้งคู่น่าจะมีสิทธิ์เนาะ featuring กันอะไรแบบนี้
ครับ ครับ ก็ต้องติดตามนะครับไปต่อกันกับว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงกันบ้างดีกว่าครับพี่โปเต้ปิยพงศ์นะครับนักร้องนำวง
อือหือ
MEAN นั่นเองครับ ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งรายสำหรับนักร้องชื่อดังอย่างโปเต้ปิยพงษ์นักร้องนำวง MEAN ครับหลังจากที่ล่าสุดนะครับได้มีการทำเซอร์ไพรส์สวมแหวนขอแฟนแต่งงานนั่นก็คือสาวออมอดุมลักษ์ครับแต่งงานหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมานานถึง 15 ปีและเตรียมที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในปีนี้โดยโปเต้ครับได้มีการแจ้งข่าวดีดังกล่าวนะครับเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาผ่านทาง Instagram ส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นสุดซึ้งว่า15 ปีที่แล้วขณะที่ผมนั่งหลบอยู่ในมุมเงียบๆอยู่ๆก็มีคนหนึ่งมาชวนผมคุยพร้อมกับถามว่านายนายชื่ออะไรปิยพงษ์หรอหลังจากนั้นผมก็รู้สึกชอบแววตาของเขาทันที15 ปีที่แล้วผมเห็นเธอคนนี้ร้องไห้เพราะความผิดหวังจากการตกรอบการแข่งขันวงขับร้องประสานเสียงหลังจากนั้นผมก็อยากจะเข้าไปปลอบหรือว่ากอดอย่างน้อยๆทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นก็ยังดี15 ปีที่แล้วผมบอกกับพ่อแม่ของผมว่าอยากจะมีเธอคนนี้อยู่ในชีวิตเพราะผมหลงรักเขาเข้าแล้วและคิดถึงเขาทุกลมหายใจพ่อแม่ก็สนับสนุนและบอกว่าลุยเลยลูก15 ปีที่แล้วเธอตกลงจะลองศึกษาเรียนรู้ดูใจกันและกันนั่นเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมดีใจที่สุดในชีวิตวันหนึ่งเลย15 ปีผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้อยู่ข้างๆสนับสนุนกันและกันได้ผ่านบททดสอบมาอย่างมากมายหลากหลายตามจังหวะชีวิต15 ปีที่ผ่านมาคงจะเป็นช่วงเวลาที่มั่นคงเพียงพอที่จะขยับไปอีกจังหวะหนึ่งของชีวิตเราทั้งคู่ใช่ครับเรากำลังจะแต่งงานกันในปีนี้ครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ